แกงเห็ดฟางเนาะจ้านี่ ใส่ไข่มดแดงแล้วก็ใส่ผักหวานเนาะจ้า แนวกินบ้านๆ เนาะจ้า สวัสดีค่ะ มาพ้อกันเนี่ยจ้ากับช่องกุ้งพากินแบบบ้านๆ นะจ้า มื้อนี้กุ้งได้แนวแซ่บๆ มาสู่กินเนาะจ้า แกงเห็ดฟางเนาะจ้านี่ ใส่ไข่มดแดงแล้วก็ใส่ผักหวานเนาะจ้า แนวกินบ้านๆ เนาะจ้า มาจ้า มาซดฮ้อนๆ นำกันเนาะจ้า นี่แกงมาฮ้อนๆ เลยจ้า ซิมน้ำก่อน แซ่บ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง ใส่เห็ดฟางเนาะจ้า นี่ แม่เป้ง เอาเห็ดฟางก่อนเลย ลมเย็นเย็น เดี๋ยวนี้ผักหวานหลายเนาะจ้ะ ไข่มดแดงก็บ่ปานใดเนาะจ้ะ อยากอึดแล้ว แซ่บ ผักอิหยังเกาะ ใบมะกอกจ้ะ เอาไว้กินกับอิหยังเกาะ แม่เพิ่นว่าก้อยกุ้งเนาะจ้ะ ซั่นกะพวกลาบพวกก้อย ผักหวานอ่อนๆ เลย เมื่อคืนนี่ฝนตกจ้ะ เมื่อวานนี่ ก็เลยลมเย็น มีดอกกระเจียวพร้อม ผักก็บ่มีจ้ะมื้อนี้ กินผักหวานนี่นะจ๊ะ ไข่มดแดงก็แตกตุ๊บตับตุ๊บตับในปากเนาะจ้ะ แซ่บมัน มาเป็นฝูงเลย ซิมใบมะกอกมันก่อน ส้มๆ หอมๆ กินกับก้อยคือสิเข้ากันคักแต่ตัวนี้ ใบมะกอกเนี่ย กำลังปรุงใบ หลายๆ ยอดอ่อน แมงวันหลายขนาด บรรยากาศตอนเช้าๆ จ้ะมื้อนี้ มากินตอนเช้า แมงวันหลายแฮง ไข่มดแดง ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ กุ้งก็พามากินแกงเห็ดฟางเนาะจ้ะ ใส่ไข่มดแดง แล้วก็ใส่ผักหวานเนาะจ้ะ แซ่บๆ เลยจ้ะ แกงฮ้อนๆ เนาะจ้ะ แล้วก็ยกมาเลย แซ่บๆ จ้ะ แกงฮ้อนๆ นี่ แฮงฮ้อนแฮงสดแนวฮ้อนๆ เนาะจ้ะ แซ่บ กินบรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะจ้ะ มื้อนี้ ลมก็เย็นๆ จ้ะ เมื่อคืน เอ้ย เมื่อวานนี้เนาะจ้ะ เมื่อวานนี้ฝนตกก็เลยเย็นเนาะจ้ะ แมงวันก็หลายๆ สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ กุ้งก็ต้องฝากเนาะจ้ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้กุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ